แน่แค่ไหนนะคะเด็กหญิงนัชยาล้ำเลิศล่าค่ะ
ร้านแดงสนับสนุนครับเจ้าของเดียวกับแดงแหนมเนือง และเจ้าของ
ถือว่าหล่อว่าเรา สาวหลายคนตามจ้อง แม้ ทำไม่มอง ทำตีน้องว่าหุ่นทรงไม่แท้ พอเจอหุ่นน่ากินนะ อีเป็นลูกชิ้นเด่น โอ้ยวางปากเล็กทำเหลือบและจ้องแลชะแงตา หุ่นน้องจะไม่เคยดู อุตส่าห์เป็นหมูรอใส่พานคลามถึงเอานะไม่เคยมาถามอะไรเข้ามาอะไรเขาให้ นึกว่าแน่แบเบอร์ เจอควงสาวคนใหม่ นึกว่าแค่ไหน แม่แก้มใสไม่ใช่ใครไปสวนลุม จ้ะ
โชว์ลีลาเต็มที่ครับเธอคือแหนมเนือง แหนมเนืองผู้เดินทางหาความฝันด้านวงการ
ขอเสียงคนน่ารักหน่อยแล้ว
อนาคตของวงการเพลงลูกทุ่งฝากไว้กับเยาวชนรุ่นนี้เลยทีเดียวนะครับ
ถือว่าหล่อว่าเรา สาวหลายคนตามจ้อง แม้ ทำไม่มองนะ ทำตีน้องว่าหุ่นทรงไม่แท้ พอเจอหุ่นน่ากินนะ อีเป็นลูกชิ้นเด่น โอ้ยวางปากเล็กทำเหลือบและจ้องแลชะแงตามหุ่นน้องจะไม่เคยดู อุตส่าห์เป็นหมูรอใส่พานคาม ที่เอานะไม่เคยมาถามอะไรเข้ามาอะไรเขาให้ นึกว่าแน่แบเบอร์ เจอควงสาวคนใหม่ นึกว่าแค่ไหน แม่แก้มใสไม่ใช่ใครไปสวนลุม ขอบคุณค่ะ
อาจารย์แดงอย่าพึ่ง ขนมมาครับอาจารย์ทานขนมผลไม้
น้องแหนมเนือง เห็นการพัฒนาของหนูพัฒนาขึ้นเรื่อย เพลงนี้ถือว่าหนูทำหน้าที่ตัวเองได้ดีนะ วิธีการ entertain เยื้องย่าง แล้วก็บุคลิกมันเหมาะกับเพลงพอดีพอดีฉะนั้นการเลือกเพลงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดน้องแหนมเนืองเลือกเพลงนี้ร้องได้ถูกต้องของตัวเองนะแล้วก็ถ้าพูดถึงเสียงร้องและชัดเจนฟังได้กระชับแล้วทำให้ ดูแล้วเพลิน หนูร้องฟังไม่อยากให้มันจบอ่ะอยากจะฟังต่อเรื่อยๆวันนี้เก่งมาก
คุณค่ะขอแหนมเนืองสักสองที่ตรงนี้ได้ไหมคะ
อาจารย์ปิ่มครับทานบนโต๊ะให้หมดก่อนนะครับ
นี่จะบอกว่าท่านผู้บริหารคะ
ครับผม
วันหน้าขอมาอีกได้ไหมคะถ้าโต๊ะเนืองแน่นด้วยขนมอะไรขนาดนี้
เดี๋ยวฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
ยังไม่หมดนะครับอันนี้ยังมีอีกนะฮะคือที่นี่เราเน้นทานอิ่มมีใครหิวอะไรนี่เอาไปแจกกันเลยเอางี้ดีกว่า
เจริญมาก
หยิบไปคนละชิ้นแล้วก็ส่งต่ออยากทานไหนหยิบเลยฮะชิ้นหนึ่งพี่แล้วก็ส่งต่อ
ไม่เคยไปงานที่ไหนอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้มาก่อน
ไปเลยพี่เอาให้อิ่มหนำสำราญปรบมือกับตลาดพูนทรัพย์ครับสุดยอดมาก้
เย
จัดเลย
พี่จะบอกว่าหนูเนี่ยไม่ได้ประดิษฐ์สักอย่างเลยมันออกมาจากข้างในแล้วมันสื่อสารออกมาแล้วคนดูรับรู้ได้เลยว่ามีความสุขมากแล้วพี่ก็มีความสุขมากแล้วก็มีความสุขที่จะให้คะแนนมากด้วยค่ะโชคดีค่ะ
คุณค่ะ ค่ะผ่านไปกันแหนมเนืองนะคะ
ขอบคุณมากแหนมเนืองแหนมเนืองนี่เธอ